เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชา และวันพระใหญ่ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีบุพเปตพลี ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีทอดผ้าป่า เพื่อเติมเต็มกุฏิสงฆ์จำนวน 4 หลัง โดยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ พร้อมทั้งประกอบพิธีอาราธนาศีล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยามสูตร จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเติมเต็มกุฏิสงฆ์ติดตั้งประตูหน้าต่าง กระจกมุ้งลวด ซึ่งจะเป็นที่พักของคณะสงฆ์ผู้เป็นอายุพระพุทธศาสนา โดยท่านประธานผ้าป่าในครั้งนี้คือกัลยาณมิตร จรุนศรีทองสร้อย และกัลยาณมิตรอัจจิมาปลื้มจิต โดยได้รับความเมตตาจากพระสมุสรพงษ์ สุทธสัทโธ เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี เมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม โดยท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายประตู ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรณภักดิ์ หันสาพันธ์ พิธีนำกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน โดยมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญมณีเวศวโรดม นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรรัชดารักษ์ อุเทน นำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรเตือนใจอุเทน นำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นท่านประธานผ้าป่าได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม อันมีอุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งประตูหน้าต่างแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะญาติมิตรก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมร่วมกัน ซึ่งในวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันบุญที่ผู้มีบุญได้ร่วมกันมาสั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างปลื้มปิติค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ กับการที่ทุกท่านได้มีส่วนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ